สวัสดีครับ มาเจอกับ PDPcycling อีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็มาที่ uh, Suspension Geek Section ของรายการนี้ ว่าแล้วก็มาดูกันที่ Giant NRS สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นรถที่แปลกๆของ Giant นะ แปลกยังไงก็คือมันเป็นรถที่เป็น Giant แต่มีสติกเกอร์ Specialized ติดอยู่ อันนี้ก็ว่ากันว่ามีมีทนายคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าประวัติก็คืออ่า Giant กับ Specialized เนี่ยก็แข่งกันพัฒนา แต่ว่า Specialized เนี่ยชนะตอนที่ยื่นขอ patent ทำให้ต้องไป settle กันนอกศาลแล้ว Giant ก็เลยต้องยอมอาให้เครดิต Specialized นี่เขาว่ามาอย่างนี้นะครับ เรื่องเล่านะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเหมือนกันไหม ก็ต้องบอกว่าระบบ โฟร์ bar เนี่ย มันก็คือเป็น linkage พื้นฐานของ uh, mechanical machinery นะครับ จะถามว่าใครเป็นเจ้าของ มันก็คงยากที่จะตอบ มันก็คล้ายๆกับคอร์ดของเพลงที่ของ Ed Sheeran นะครับ ที่ว่าอะไรนะ ลูกหลานของมาวินเกย์ป่ะ หรือใครเนี่ยจำไม่ได้ละ มาฟ้องร้องว่าไปก๊อปเพลงเข้ามา แต่เพลงมันก็มีแค่สี่คอร์ดนะ ฉันใดก็ฉันนั้นในวงการจักรยานเนี่ย มันก็มีลิงก์แค่สี่ลิงก์นะครับ นอกจากว่าเราจะไปเพิ่มอีกสักสองลิงก์นะ อันนี้ pun intended ว่าแล้วมาดูที่การวิเคราะห์เลย อันนี้ก็มีในส่วนของลิงก์ที่เป็นโปรแกรม เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใน description นะครับ เขาก็ analyze มาคร่าวๆแล้วอันนี้ แต่จริงๆเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ย ซึ่งมันเป็น browser base เขาดีไซน์มาเพื่ออดูเฉพาะ VPP แต่ผมก็เอามาดัดแปลงให้มันวิเคราะห์ในส่วนของ โฟร์ bar นะครับ หลักๆเนี่ยจะเห็นว่า linkage การจัดวางเนี่ย ถ้าดูในรูปนี้ ก็พยายามจัดวางจุดหมุนต่างๆ pivot ทุกตัวนะครับ ให้มันคล้ายคลึงกับ Giant มากที่สุด ก็จะได้ leverage ratio เนี่ย เป็นค่าติดลบลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็คือแทนที่จะเป็น progressive suspension เนี่ย คือยิ่งยุบยิ่งแข็ง มันก็จะกลายเป็น regressive suspension ก็คือยิ่งยุบยิ่งอ่อนนะครับ ถัดมาก็เป็นค่า anti squat ก็คือค่าอันที่สองตัวนี้ ค่า anti squat ที่ออกมาก็คือเริ่มต้นที่ประมาณเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือในส่วนของสุดท้ายเลยค่า anti rise คือค่าข้างล่างนี้ก็คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าที่มาจากโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ มาดูค่าที่เรา คำนวณด้วยการใช้ SolidWorks นะพอใช้ SolidWorks เนี่ย ก็เป็นอย่างที่คิดก็คือ leverage ratio curve เนี่ยเป็น regressive ก็คือขึ้น ขึ้นเพิ่มไปอย่างนี้จาก สองจุดห้า ไปจบที่ประมาณ สองจุดเก้า คล้ายๆกับที่โปรแกรมมันคำนวณออกมานะโปรแกรมเขาบอกว่าลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มาดูว่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ได้ลบ สิบหกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น การคำนวณโดยการใช้ SolidWorks เนี่ยค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียง กับ นักวิเคราะห์ท่านอื่นนะครับใกล้เคียงกับโปรแกรมสำเร็จรูปนะ ถัดมาก็คือในส่วนของ anti squat กับ anti rise นะครับ ตรงนี้คำนวณออกมาได้พีคอยู่ราวๆ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ตรงนี้บอก หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีไป หนึ่งร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน จากนั้นก็ลดลดลดลงมาตาม ระยะยุบ ยิ่งยุบก็คือ anti squat ก็ลดลงมา เป็นไปตาม ค่าที่ ของเจ้านี้เขาวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็คือ ลดเลยอย่างเดียวนะ ของเรานี่มันขึ้นแล้วก็ลด นะ ส่วนค่า anti rise เนี่ย อันนี้ก็จะดูแปลกๆนิดนึง anti rise ของคันนี้เนี่ย ตอนแรกก็เริ่มแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วไปจบที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ในขณะที่ ของที่เขาคำนวณมาเขาไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดูคร่าวๆก็ขึ้นแล้วก็ stable แล้วก็ลงนะ ต่างกันนิดนึง ก็มาดูว่าทำไมมันถึงต่างกันนะครับ หลักๆเนี่ย ถ้า zoom in ตัว linkage เนี่ย ว่าแล้วก็ก็มา เดี๋ยวผมใส่ใน Paint ง่ายๆนะครับ ซูมกันให้ดู แล้วเรามาลากเส้นดูกัน เดี๋ยวผมใช้เส้นสีเขียวแล้วกัน ถ้าเราลาก contact patch แต่ก่อนเราจะลากเส้น ผม เอาตรงนี้แล้วกันว่าจุดหมุนในอุดมคติมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือประมาณจุดที่ โซ่กับเฟืองมันขบกัน แล้วก็อยู่ประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ ของ บี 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 ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราลากจาก contact patch ก็คือตรงนี้ แล้วไปตัดตรงนี้ เส้นนี้เนี่ย คือเส้นที่มีค่า anti rise ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะ ที่บอกว่าประมาณเพราะว่าแต่ละรุ่นมันจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ด้วยดีไซน์ของคันนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราลากไปดู instance center ก่อน จุดตัดมันก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ คือจุดตัดแรกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดหมุนที่สองอยู่ตรงเฟรมประมาณตรงนี้นะครับ มันไม่เป๊ะหรอก ส่วนอันนี้ก็เป็นยังไง อยู่นี้ เส้นเนี่ยมันไปตัดอยู่ไกลเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมวาดอีกอันนึง ผมวาดเส้นนี้ก่อน เส้นที่สอง สมมุติว่าผมมองแล้วง่ายเลยว่าจุดหมุน pivot มันอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าจุดหมุนมันอยู่โซนนี้แล้วกัน จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันตัดไกลโพ้นมากนะ ไอจุด instant center เนี่ยมันอยู่คืออยู่นอกรูปเลยนะครับ มันเลยทำให้ anti rise มันลด และด้วยการจัดวางจุดหมุนต่างๆเนี่ย ถ้าผม mark ด้วยสีเขียวแล้วกัน จุดนี้ อีกจุดก็อยู่ตรงนี้ นี่ไอจุดที่อยู่ตรง main frame เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่แถวๆนี้นะ มันก็เลยทำให้ไอเขาเรียกว่าไงนะ ตำแหน่งของ instant sensor ตอนแรกมันก็อาจจะตกลง แล้วมันก็อาจจะคงที่แล้วก็เพิ่มขึ้น มันเลยทำให้ได้ค่ากราฟออกมาแปลกๆนะ เข้าใจว่าตอนนั้นมันยังเป็นช่วง try and error แล้วก็ แคด แคม มันยังไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้นะ การ analysis มันอาจจะยังไม่ดีเท่านะครับ การทำจักรยานมันก็ค่อนข้างจะเป็นไง try and error ก็มาดู geometry ก่อนเราจะจากกันไป geometry ที่เขาให้มาก็ตามรูปนี้ครับนะกด pause วิดีโอแล้วดูกันเองแล้วกันนะโอเค ก็จบไปแล้วกับการรีวิวอย่างง่ายในส่วนของ Giant NRS สองศูนย์ศูนย์สาม นะครับ สวัสดีครับ